สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแพทคนไกลบ้าน USA นะคะ วันนี้แพทจะมาชวนเพื่อนๆทำขนมหวานของฝรั่งเศส นั่นก็คือขนมเครมบรูเล่นั่นเองนะคะ ขนมเครมบรูเล่นี้ขึ้นชื่อในร้านอาหารของฝรั่งเศส และก็ร้านอาหารอิตาเลียน เป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของขนมเครมบรูเล่ประกอบไปด้วย ครีม 1 ถ้วย น้ำตาลทราย 1/4 ถ้วย นมจืด 1/4 ถ้วย ไข่แดง 3 ฟอง วานิลา 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลสำหรับทำหน้าอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะตีไข่แดงกับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ เทน้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันดีนะคะ ตอนนี้เราก็ตีไข่กับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นำครีมกับนมตั้งไฟให้อุ่นไม่ถึงขนาดร้อนนะคะ พอเริ่มจะร้อนก็คือใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเทนมกับครีมที่เราอุ่นไว้แล้วลงไปทีละนิดนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วใส่วานิลาลงไปค่ะ ตอนนี้ครีมนมแล้วก็ไข่แดงที่เราเตรียมไว้ก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรานำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้กรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเทส่วนผสมลงไปในถาดของเครมบรูเล่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้ถึงขนาดเต็มมากนะคะ ตามส่วนผสมนี้จะได้ 3 ถาดพอดีเลยค่ะ เราจะอบที่ไฟ 300 องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30-35 นาทีนะคะ โดยตอนที่อบเราจะเทน้ำร้อนลงไปในถาด ให้สูงประมาณครึ่งของถาดขนมเครมบรูเล่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ผ่านไป 35 นาที เครมบรูเล่เราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะพักเครมบรูเล่ไว้ให้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะนำเข้าตู้เย็นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงเพื่อที่จะให้เครมบรูเล่เซ็ตตัวนะคะ เราจะแช่เครมบรูเล่ไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ขนมเซ็ตตัวดีค่ะ ก่อนเสิร์ฟขนมเครมบรูเล่เราก็จะใช้น้ำตาลโรยหน้าขนม แล้วก็เผาด้วยเครื่องพ่นไฟ เพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ โดยโรยน้ำตาลลงบนหน้าขนม ประมาณ 3 ช้อนชา ถ้าใครไม่ชอบหวานมากก็ประมาณ 2 ช้อนชาก็ได้นะคะ ใช้เครื่องพ่นไฟเผาน้ำตาล ตอนนี้หน้าขนมเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ประดับด้วยเรสเบอร์รี่แล้วก็แบล็คเบอร์รี่ อร่อยมากๆเลยค่ะ ต้องลองนะคะ เครมบรูเล่